สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับ บางทีชีวิตมันก็แบบถาโถมเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัว ความคิดกังวลต่างๆ มันวนอยู่ในหัวตลอดเวลา จนรู้สึกเหมือนเอ่อจัดการอะไรไม่ถูกเลยครับ
อืม เป็นกันเยอะนะคะ ความรู้สึกแบบนั้น ความท่วมท้น ความเครียดเนี่ย ซึ่งส่วนหนึ่งเลยนะคะ มันมาจากการที่เราอาจจะเหมือนลืมอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ ใจมันลอยไปคิดเรื่องเก่าบ้าง กังวลเรื่องอนาคตบ้างจนไม่มีแรงจะรับมือกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจริง ๆ การมีสติหรือความรู้สึกตัวนี่แหละค่ะ เหมือนเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะช่วยดึงเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้
น่าสนใจมากครับ เพราะวันนี้เราก็ตั้งใจจะมาคุยเรื่องนี้กันพอดีเลยครับ คือแนวคิดเรื่องสติ แล้วก็หลักการที่เกี่ยวข้องกันอย่างสติปัฏฐาน สี่ กับสัมปชัญญะ ซึ่งเป็นแกนสำคัญในพุทธศาสนาเลย แต่ว่าเราจะพยายามย่อยนะครับ ย่อยข้อมูลจากหลายๆ แหล่งเลย ทั้งตำราบทความวิชาการคำสอนครูบาอาจารย์ อย่างหลวงพ่อปราโมทย์หรือแม้แต่หนังสือที่อ่านง่ายๆ อย่างเล่มที่แนะนำฝึกสติ สิบ วินาที เป้าหมายคืออยากให้มันเอ่อเข้าใจง่ายที่สุดเลยครับ
ใช่ค่ะ คือเราจะมาสกัดเอาหัวใจสำคัญออกมาว่าจริง ๆ แล้วสติคืออะไร แล้วเราจะฝึกมันผ่านอะไรได้บ้างอย่างสติปัฏฐานสี่เนี่ย และจะเอาไปใช้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไง โดยจะเน้นใช้ภาษาแบบ เอ่อ ไม่ต้องเปลี่ยนบันไดฟังเลยค่ะ ให้เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเราเริ่มตรงนี้เลย สติเนี่ย ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายๆสุดเลย มันคืออะไรครับ
ถ้าเอาแบบตรงๆ ง่าย ๆ เลยนะคะ สติก็คือความระลึกได้ค่ะ หรือความไม่ลืม ไม่ลืมว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ ร่างกายเป็นยังไง ใจรู้สึกอะไรอยู่ ไม่ใช่ปล่อยให้ใจมันล่องลอยไปเรื่อยๆ เผลอไปเรื่อยๆ นะคะ มันคือการดึงความรู้ตัวกลับมาอยู่กับปัจจุบันนั่นแหละค่ะ
การระลึกได้ไม่เผลอ ผมเคยได้ยินหลวงพ่อปราโมทย์ปราโมทโชท่านเน้นมากๆเลยว่า สติต้องระลึกได้ทันควัน เพราะจิตเรามันเกิดดับเร็วมาก อันนี้คือประเด็นสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะจิตเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไวว่างจริง ๆ นะคะ เกิดดับดับตลอดเวลา การรู้ทันความคิดอารมณ์ หรือสภาวะต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมาในใจแบบฉับพลันเนี่ยเลยสำคัญมาก แต่ก็อาจจะต้องแยกนิดนึงนะคะ ระหว่างสติแบบที่เราใช้กันทั่วๆไปในชีวิตประจำวัน กับสัมมาสติหรือสติในทางธรรม ที่เราจะเน้นคุยกันวันนี้
อ๋อ ครับครับ มันต่างกันยังไงครับ สติทั่วไปกับสติในทางธรรม
สติทั่วไปก็อย่างเช่น เรามีสติเดินข้ามถนน ไม่เหม่อจนรถชน หรือมีสติรู้ว่า เอ๊ะ วางกุญแจไว้ตรงไหนนะ อันนี้ก็เป็นความไม่ประมาทในเรื่องทางโลกทั่ว ๆ ไป ซึ่งก็ดีนะคะ แต่สัมมาสติหรือสติที่เป็นส่วนหนึ่งของทางพ้นทุกข์ หรือที่เรียกว่าสติปัฏฐานเนี่ย จะเน้นไปที่การระลึกรู้ สภาวะของกายของใจเราเอง ณ ปัจจุบันขณะ เพื่อจะเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของมัน ไม่ใช่แค่ระวังภายนอกตัว แต่เป็นการรู้ทันข้างในตัวเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือสัมมาสติมันจะโฟกัสเข้ามาที่การรู้ทันกายใจตัวเอง แล้วหน้าที่หลักๆ ของสติแบบนี้นอกจากแค่ระลึกรู้แล้ว มันมีอะไรอีกไหมครับ
หน้าที่สำคัญเลยนะคะ สติจะเหมือนเป็นเอ่อเหมือนยามเฝ้าประตูใจเราอะค่ะ คอยช่วยให้เราระลึกถึงสิ่งที่ดีๆ เป็นกุศล แล้วก็ขณะเดียวกันก็คอยเหมือนคอยเบรกนะคะ คอยยับยั้งสิ่งที่ไม่ดีหรืออกุศล ไม่ให้มันเข้ามาครอบงำหรือเติบโตในใจเรา มันเชื่อมโยงกับคำว่าอัปปมาทะด้วยนะคะ คือความไม่ประมาท ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเป็นรากฐานของความดีทั้งปวงเลย แล้วก็ยังเป็นปัจฉิโมวาทด้วยคำสอนสุดท้ายก่อนปรินิพพานเลย แสดงว่าสำคัญมากจริง ๆ ที่ท่านบอกว่าสติเป็นใหญ่ เพราะมันจำเป็นในทุกๆเรื่องเลยค่ะ ทั้งการกระทำการภาวนา
พอพูดถึงการระลึกรู้กายใจตัวเองปุ๊บเนี่ยคำว่าสติปัฏฐานสี่มันก็ลอยขึ้นมาเลยครับ ได้ยินบ่อยมากๆ แต่บางทีก็ยังเอ๊ะไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ว่ามันคืออะไรกันแน่ครับ
สติปัฏฐานสี่ ถ้าพูดง่ายๆนะคะก็คือฐานหรือพื้นที่สำหรับฝึกสติสี่แอ่งค่ะคำว่าปัฏฐานเนี่ยแปลว่าที่ตั้ง เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานก็คือ ฐานที่สติจะเข้าไปตั้งมั่น เข้าไปรู้นั่นเอง มีอยู่สี่ฐานหลักๆ คือ กาย ร่างกายเรานี่แหละค่ะ เวทนา ความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือเฉยๆ จิต สภาพหรืออาการต่างๆ ของจิต แล้วก็ธรรม พวกสภาวะหรือแบบแผนต่างๆ ที่ปรากฏในใจ เหมือนเรามีสนามฝึกสี่สนามให้เราเลือกฝึกสตินะคะ
ที่เคยได้ยินบ่อยๆ ว่าเป็นทางสายเอกทางเดียวสู่ความพ้นทุกข์ใช่ไหมครับ ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะ ในพระสูตรท่านเรียกว่า เอกายโนมัคโค คือเป็นทางสายเดียวจริง ๆ ไม่ใช่ว่ามีหลายทางให้เลือกนะคะ แต่หมายถึงว่าเป็นทางที่ต้องเดิน ไม่ว่าใครก็ตามที่ต้องการความบริสุทธิ์ ต้องการพ้นจากความโศก ดับทุกข์ บรรลุธรรม ก็ต้องเดินบนเส้นทางของการมีสติรู้กาย รู้เวทนา รู้จิต รู้ธรรมนี่แหละค่ะ แล้วเป้าหมายหลักของการฝึกบนฐานทั้งสี่นี้คืออะไร ก็เพื่อให้เราเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงค่ะ ไม่ใช่ตามที่เราอยากให้มันเป็น หรือตามที่กิเลสความเคยชินมันปรุงแต่งขึ้นมา
การเห็นตามความเป็นจริง อันนี้หมายความว่ายังไงครับ ขอขยายความนิดนึงครับ
หมายถึงการเห็นว่าทุกอย่างมันเอ่อไม่เที่ยงนะคะ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ตลอดไป คือเป็นทุกข์ในแง่ของความเปลี่ยนแปลง แล้วก็มันไม่มีตัวตนจริง ๆ ที่เป็นแก่นสารถาวรให้เราไปยึดว่าเป็นของฉันได้จริง ๆ อนัตตา พอเราใช้สติเนี่ยเฝ้าดูกายเวทนาจิตธรรมไปเรื่อยๆ บ่อย ๆ เข้า เราจะเริ่มเห็นความจริง สาม ข้อนี้ชัดขึ้นชัดขึ้น ปัญญามันก็จะค่อยๆ เกิดขึ้นเอง ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ มันก็จะค่อยๆ คลายออกไปเอง เนี่ยแหละค่ะคือกระบวนการที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์
ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ลึกซึ้งเหมือนกันนะครับ แล้ว การฝึกแบบนี้ทุกคนฝึกได้ไหมครับ หรือว่าต้องเป็นพระเป็นนักบวชเท่านั้น
ไม่เลยค่ะ ทุกคนฝึกได้และควรฝึกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มีกายมีใจเนี่ย การฝึกสติปัฏฐานเป็นเรื่องสากลมากๆ ไม่ได้จำกัดเพศ วัย หรือสถานะอะไรเลย แล้วก็ยังเป็นพื้นฐานสำคัญมากๆของการทำสมาธิด้วยนะคะ ถ้าไม่มีสติคอยรู้ตัวอยู่เนี่ย สมาธิที่ถูกต้องจริง ๆ มันก็เกิดไม่ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้นเราลองมาดูแต่ละสนามฝึกกันหน่อยดีไหมครับ ว่าฝึกยังไงแบบง่ายๆ เริ่มที่ฐานแรกเลย กาย หรือการดูกายเนี่ยทำยังไงครับ
การดูกายหรือกายานุปัสสนานะคะ หัวใจหลักเลยคือ รู้สึกถึงร่างกายในปัจจุบันขณะค่ะ แบบง่ายที่สุดเลยคือ รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ในท่าไหน ยืน เดิน นั่ง หรือนอน ก็แค่รู้เฉยๆ หรือรู้สึกถึงลมหายใจก็ได้ค่ะ ที่กำลังเข้ากำลังออก รู้สึกว่ามันยาวหรือสั้น สบายหรือไม่สบาย ก็แค่รับรู้ไปตามที่มันเป็น ไม่ต้องไปคิดอะไรต่อ
แค่รู้สึกเฉยๆเลยไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไร อย่างเวลาเราขยับตัวในชีวิตประจำวันแหละครับ เช่นกำลังพิมพ์งาน ดื่มน้ำเคี้ยวข้าว อันนี้นับด้วยไหมครับ
นับหมดเลยค่ะ การรู้สึกตัวเวลาเคลื่อนไหวต่างๆ ก้าวขาไปข้างหน้าถอยหลัง ยกแขนขึ้นลง เหลียวซ้ายแลขวา อันนั้นก็คือการดูกายในอิริยาบถย่อยๆ ค่ะ หรือถ้าเป็นการฝึกที่เป็นรูปแบบชัดเจนหน่อยก็อย่างเช่นการเดินจงกรมกำหนดรู้ความรู้สึกที่เท้ามันกระทบพื้นไปเรื่อยๆ หรือบางทีก็อาจจะลึกลงไปอีก คือพิจารณาว่าร่างกายนี้มันก็ประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ หรือมองให้เห็นว่ามันก็เป็นของไม่สะอาด ไม่ใช่สิ่งสวยงามถาวรอะไร ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวกันนะคะ คือให้เราคลายความยึดติดในร่างกาย ให้เห็นว่ามันก็เป็นแค่ธรรมชาติอย่างหนึ่ง
โอเคครับ เน้นที่การรู้สึกตัวกับร่างกายเป็นหลักเลยนะครับ ต่อไปฐานที่สองเวทนา การดูความรู้สึก อันนี้คือดูอารมณ์ สุข ทุกข์ อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าจะให้แม่นยำขึ้นอีกนิด เวทนามันคือความรู้สึกที่เป็นกลางๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปตีความว่าเป็นอารมณ์ดีหรือไม่ดี มันมี สาม แบบหลักๆ ค่ะ คือสุข ความรู้สึกสบายกายสบายใจ ทุกข์ ความรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจ แล้วก็อทุกขมสุข หรือเฉยๆ คือไม่สุขไม่ทุกข์
อ๋อครับ แล้ววิธีปฏิบัติคือยังไงครับ แค่รู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกแบบไหนอยู่
ถูกต้องค่ะ หลักการคือรู้ชัดๆไปเลยว่า ณ ขณะนั้นเนี่ยกำลังมีความรู้สึกแบบไหนปรากฏอยู่ เช่น รู้สึกปวดขาก็รู้ว่าทุกข์เกิดขึ้น รู้สึกผ่อนคลาย สบายๆ ก็รู้ว่าสุขเกิดขึ้น หรือบางทีมันก็รู้สึกเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ก็รู้ว่าเฉยๆ แค่รับรู้ไปโดยที่ไม่ต้องพยายามไปชอบใจความสุข หรือไปผลักไสความทุกข์ หรือไปรำคาญความเฉยๆนะคะ แค่รู้ตามที่มันเป็นจริงๆ การดูเวทนานี่อาจจะต้องใช้ความอดทนหน่อยนะคะ เพราะธรรมชาติเรามักจะอยากหนีทุกข์ อยากจะยึดสุขไว้อะคะ
แล้วทำไมการแค่รู้ทันความรู้สึกเฉยๆเนี่ย มันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ
เพราะมันจะทำให้เราเห็นค่ะ ว่าความรู้สึกพวกนี้มันก็เป็นแค่ปรากฏการณ์ชั่วคราว มันผ่านมา แล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ไม่ใช่ตัวฉันที่กำลังสุข หรือตัวฉันที่กำลังทุกข์อยู่ตลอดเวลา พอเราเห็นแบบนี้บ่อยๆ เข้าใจเราจะเริ่มเป็นกลางมากขึ้นค่ะ ไม่แกว่งไปตามความรู้สึกง่าย ๆ สุขมาก็แค่รู้ ทุกข์มาก็แค่รู้ เฉยๆ ก็แค่รู้ ความยึดติดหรือการผลักไสมันจะค่อยๆ ลดลงไปเอง
พอจะเห็นภาพครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย ไปต่อที่ฐานที่ สาม นะครับ จิตหรือจิตตานุปัสสนา อันนี้ดูจะเอ่อละเอียดอ่อนขึ้นไหมครับ จับต้องยากกว่ากายหรือเวทนาหรือเปล่า
อาจจะดูเป็นนามธรรมขึ้นนิดนึงนะคะ แต่หลักการยังเหมือนเดิมเลยค่ะ คือรู้ทันสภาพหรืออาการของจิตในขณะนั้นๆ ว่ามันเป็นยังไง เช่น ตอนนี้จิตกำลังคิดฟุ้งซ่าน หรือกำลังสงบ จิตกำลังมีกิเลสไหม เช่น โกรธอยู่หรือเปล่า โลภอยู่ไหมหรือไม่มี จิตกำลังหดหู่หรือกำลังเบิกบาน จิตมีสมาธิหรือไม่มีสมาธิ ไม่ต้องไปพยายามไล่จำแนกให้ครบทุกอย่างตามตำราเป๊ะๆก็ได้นะคะ เอาแค่รู้ทันอาการหลักๆ ที่มันแสดงออกมาก็พอแล้วค่ะ
ครับครับ แล้วเราจะรู้ทันมันได้ยังไงครับ มันเร็วมากเลยนะความคิดเนี่ย
ก็แค่สังเกตค่ะ พอรู้ตัวว่า เอ๊ะกำลังคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเรื่อยเปื่อย ก็แค่รู้ว่า อ๋อกำลังคิด หรือรู้ว่าฟุ้งซ่าน พอรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา ก็รู้ว่า อ๋อกำลังโกรธ ไม่ต้องไปตัดสินมันนะคะ ไม่ต้องพยายามไปกดมันไว้ หรือพยายามจะเปลี่ยนมัน แค่รู้เฉยๆ แบบที่หลวงพ่อปราโมทท่านย้ำบ่อยๆ นะคะ ว่าให้เป็นแค่ผู้รู้ผู้ดู
เป้าหมายของการดูจิตนี่คืออะไรครับ
ก็เพื่อให้เข้าใจว่าจิตหรือความคิดอารมณ์เหล่านี้ มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันค่ะ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย ไม่ใช่ตัวตนที่ถาวรของเรา ความคิดดีๆ มันก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ความคิดร้ายๆ หรืออารมณ์แย่ๆ มันก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะคะ พอเราเห็นธรรมชาติที่มันไหลเวียนเปลี่ยนแปลงแบบนี้บ่อยๆ เนี่ย ความยึดมั่นว่านี่คือฉัน นี่คือความคิดของฉัน อารมณ์ของฉัน มันก็จะค่อยๆ ลดลงทำให้เราเป็นอิสระจากความคิดจากอารมณ์พวกนั้นได้มากขึ้นค่ะ
เข้าใจครับ มาถึงฐานสุดท้ายครับ ธรรม หรือธรรมานุปัสสนาคำว่าธรรมในที่นี้มันดูกว้างมากเลยนะครับ หมายถึงอะไรครับเนี่ย
ค่ะคำว่าธรรมในฐานนี้จะมองเป็นภาพรวมที่กว้างขึ้นมาอีกค่ะ หมายถึงการทำความเข้าใจเนื้อหาหรือแบบแผนของประสบการณ์ ผ่านหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าท่านทรงจัดเป็นหมวดหมู่เอาไว้ เหมือนเป็นแผนที่นะคะ ช่วยให้เราเข้าใจกลไกการทำงานของจิตใจ แล้วก็ปรากฏการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น
อือหือ มีหมวดหมู่อะไรบ้างครับที่สำคัญสำคัญหรือเจอบ่อย
มีหลายหมวดเลยค่ะ แต่ถ้าให้ยกตัวอย่างที่เจอกันบ่อยๆ ก็เช่น นิวรณ์ห้าคือพวกอุปสรรคที่คอยขวางกั้นจิตไม่ให้สงบ เช่น ความง่วง ความฟุ้งซ่าน ความลังเลสงสัย พวกนี้ค่ะ หรือขันธ์ห้าคือองค์ประกอบ ห้า อย่างที่รวมกันเป็นชีวิตเรา รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ หรืออายตนะ คือประตูรับรู้หกทาง ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ กับสิ่งที่ถูกรู้หรืออารมณ์ หรือโพชฌงค์เจ็ดธรรมที่เป็นองค์ประกอบของการตรัสรู้ เช่น สติ ความเพียร สมาธิ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คืออริยสัจสี่ความจริง สี่ ประการเกี่ยวกับทุกข์และการดับทุกข์ค่ะ
โห ฟังดูเหมือนต้องไปเรียนธรรมะเยอะเลยนะครับเนี่ย แล้วจะเอามาปฏิบัติจริง ๆ ยังไงครับ
อ๋อ ไม่ใช่การท่องจำเพื่อไปสอบนะคะ แต่เป็นการใช้หลักธรรมเหล่านี้เหมือนเป็นแว่นขยายส่องดูประสบการณ์จริงของเราเองค่ะ เช่น เมื่อเรารู้สึกง่วงเหงาหาวนอนตอนกำลังจะนั่งสมาธิ ก็รู้ว่าอ้อนี่คือนิวรณ์ตัวหนึ่งนะ ถีนมิทธะ มันกำลังทำงานอยู่ หรือเมื่อเราเห็นรูปสวยๆ แล้วใจมันชอบขึ้นมา ก็รู้ว่าอ้อนี่คือการทำงานของตาอายตนะกระทบกับรูปอารมณ์ เกิดเวทนาสุข เกิดสัญญาจำได้หมายรู้ เกิดสังขารปรุงแต่งว่าชอบ แล้วก็มีวิญญาณการรับรู้ มันเป็นการเห็นกระบวนการทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่เห็นผลลัพธ์สุดท้ายอย่างเดียวค่ะ
แล้วเป้าหมายของฐานธรรมนี่คืออะไรครับ มันต่างจากฐานอื่นยังไง
เป้าหมายคือการเห็นภาพรวมแล้วก็เข้าใจกลไกค่ะว่าอะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรคือหนทางที่จะดับทุกข์ อย่างการรู้ทันนิวรณ์ก็เพื่อที่เราจะหาวิธีจัดการกับมันได้ การเข้าใจเรื่องขันธ์ห้าก็เพื่อจะคลายความยึดมั่นว่ามีตัวเราจริง ๆ อยู่ตรงนี้ และท้ายที่สุดเลยก็คือการเข้าใจอริยสัจสี่ว่าอะไรคือทุกข์ อะไรคือสาเหตุของมันตัณหา สภาวะที่ทุกข์มันดับไปคืออะไร นิโรธ แล้วเราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงมรรคเหมือนเป็นการเห็นแผนที่ทั้งหมดของการเดินทางออกจากทุกข์เลยนะคะ
โอ้โห ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ทั้ง สี่ ฐาน กายเวทนาจิตธรรม นี่เหมือนเป็นสนามฝึกสติในแง่มุมต่างๆ กันไป ทีนี้คำถามสำคัญเลยครับ แล้วเราจะเอาสติกับสิ่งที่เราฝึกจากสติปัฏฐานพวกนี้ มาใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ ให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นได้ยังไงครับ
ตรงนี้ล่ะค่ะที่คำว่าสัมปชัญญะจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ สติคือความระลึกได้ใช่ไหมคะ ส่วนสัมปชัญญะเนี่ยคือความรู้ตัวทั่วพร้อม หรือความเข้าใจชัด ในสิ่งที่เรากำลังทำกำลังพูด หรือกำลังคิดอยู่ว่ามันคืออะไร เหมาะสมไหมมีประโยชน์หรือเปล่า เหมือนพอมีสติแล้วก็ต้องมีปัญญากำกับด้วยค่ะ
อ๋อ คือสติกับสัมปชัญญะต้องทำงานคู่กันไป
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นเหรียญสองด้านเลย สติช่วยให้รู้ทันว่ากำลังทำอะไรอยู่ ส่วนสัมปชัญญะช่วยให้เข้าใจว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นยังไง ดีไหม ควรทำต่อหรือเปล่า ในตำราท่านก็แยกสัมปชัญญะเป็น สี่ อย่างย่อยๆนะคะ แต่ถ้าสรุปง่ายๆเลยก็คือ รู้ว่าสิ่งนั้นมันมีประโยชน์ไหม สาถกะ มันเหมาะสมกับเราไหมสถานการณ์ไหมสัปปายะ มันอยู่ในขอบเขตที่ควรทำหรือเปล่า โคจระ แล้วก็ทำอย่างไม่หลงลืมไม่ฟั่นเฟือนอสัมโมหะ พอมีทั้งสติและสัมปชัญญะควบคู่กันไป การกระทำของเรามันก็จะรอบคอบขึ้น แล้วก็เป็นไปเพื่อประโยชน์มากขึ้นค่ะ
และมีวิธีง่ายๆไหมครับสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลา หรือรู้สึกว่าการไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม มันดูเป็นเรื่องใหญ่ไปนิด อย่างในหนังสือฝึกสติ สิบ วินาทีที่เราอ้างถึงเมื่อกี้นี้ เขามีเทคนิคอะไรแนะนำบ้างครับ
เทคนิคนั้นน่าสนใจมากเลยค่ะ คือเขาเสนอว่าไม่ต้องรอให้มีเวลาว่างเป็นชั่วโมงชั่วโมง หรือต้องไปนั่งหลับตาเสมอไปนะคะ แต่ให้เริ่มจากการรู้ตัวสั้นๆ แค่ สิบ วินาทีระหว่างวัน ทำบ่อยๆ เช่น รู้สึกลมหายใจเข้าออกสักสองสามครั้ง หรือแค่รู้สึกตัวว่าตอนนี้กำลังนั่งอยู่นะ กำลังเดิน กำลังดื่มน้ำ แค่แวบสั้นๆ แต่ทำซ้ำๆบ่อยๆ ตลอดทั้งวันค่ะ
แค่ สิบ วินาทีเองเหรอครับ มันจะพอเหรอครับเนี่ย
อย่าเพิ่งดูถูกพลังของการทำซ้ำเล็กๆ น้อยๆ นะคะ มันเหมือนเราหยอดกระปุกสะสมแต้มสตินะคะ ทีละนิดๆ ถึงมันจะดูน้อยนะคะ แต่ถ้าทำสม่ำเสมอเนี่ย มันจะค่อยๆ สร้างความคุ้นเคยให้จิตเรากลับมารู้ตัวได้ง่ายขึ้น และการฝึกสติสัมปชัญญะในชีวิตประจำวันแบบนี้ล่ะค่ะ ที่จะส่งผลดีอย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลย
มีประโยชน์ด้านไหนบ้างครับที่พอจะเห็นได้ชัดๆเลย
โอ้โห หลายด้านเลยค่ะ ทั้งงานวิจัยสมัยใหม่ ทั้งประสบการณ์ตรงของผู้ฝึกเองก็ยืนยันตรงกันนะคะ ว่ามันช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวลได้จริง ๆ ทำให้เราจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้น ไม่เหวี่ยงวินง่าย ๆ ค่ะ ช่วยให้มีสมาธิจดจ่อกับงานหรือการเรียนได้ดีขึ้น ตัดสินใจอะไรๆก็รอบคอบขึ้น ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็ดีขึ้นได้นะคะ เพราะเราจะฟังอย่างใส่ใจมากขึ้น ตอบสนองอย่างมีสติมากขึ้น แล้วมันก็ยังส่งผลดีต่อสุขภาพกายด้วยซ้ำไปค่ะ
อย่างในสถานการณ์ที่มันยากๆล่ะครับ เช่น วิกฤตต่างๆ หรือเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝัน สติมันช่วยได้จริงไหมครับ
ช่วยได้มากเลยค่ะ อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย การมีสติรู้ทันความกลัว ความกังวลของตัวเอง ไม่ตื่นตระหนกไปตามข่าวสารมากเกินไป ก็ช่วยให้เราปรับตัวรับสถานการณ์ได้ดีขึ้น มีความอดทนมากขึ้น หรืออย่างที่หลวงพ่อปราโมทท่านเคยยกตัวอย่างเรื่องไฟไหม้นะคะ ถ้าเรามีสติเราก็จะรู้ว่าควรทำอะไรก่อนหลัง อะไรสำคัญที่สุด หรือเวลาเกิดอุบัติเหตุ สติก็อาจจะช่วยให้เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีขึ้น ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ มันคือเครื่องมือสำคัญมากๆ ในการรับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิตจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูเป็นเครื่องมือที่จำเป็นมากเลยนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะพัฒนาสติให้มันแข็งแรงขึ้นจริง ๆ จังๆล่ะครับ ต้องทำยังไงต่อนอกจากการฝึกสั้นๆ ระหว่างวัน
หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือ ต้องฝึก ต้องซ้อม อย่างที่หลวงพ่อปราโมทท่านย้ำเสมอเลยค่ะ การพัฒนาสติก็เหมือนการฝึกทักษะอื่น ๆ เลยค่ะ ต้องอาศัยการภาวนาหรือการอบรมจิตใจ ซึ่งหลักๆ ก็คือการฝึกสมถะ คือทำให้จิตสงบตั้งมั่น แล้ววิปัสสนา คือทำให้เกิดปัญญาเห็นตามความเป็นจริง โดยใช้สติปัฏฐานสี่นี่แหละค่ะ เป็นฐานในการฝึก ไม่ว่าจะเลือกใช้วิธีการไหนก็ตาม
แล้วการฝึกแบบนี้มันส่งผลต่อสมองของเราจริงๆไหมครับ ในทางวิทยาศาสตร์พอจะมีคำอธิบายไหมครับ
มีคำอธิบายค่ะ บางบทความทางพุทธจิตวิทยาก็พยายามเชื่อมโยงกับทฤษฎีการประมวลผลข้อมูลของสมองเนี่ยค่ะ มองว่าการฝึกสติซ้ำๆมันก็เหมือนกับการสร้างเส้นทางใหม่ๆในสมองทำให้สมองเราคุ้นเคยกับการอยู่ในโหมดรู้ตัวมากขึ้น พอเราฝึกบ่อยๆ การดึงสติกลับมา มันก็จะง่ายขึ้น เร็วขึ้น ซึ่งก็เป็นการยืนยันนะคะว่า แม้การฝึกสั้นๆ อย่าง สิบ วินาที แต่ถ้าทำสม่ำเสมอทำบ่อยๆ เนี่ย ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงในระดับโครงสร้างและการทำงานของสมองเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูมีความหวังแล้วก็ทำได้จริงด้วยนะครับ สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้พยายามย่อยเรื่องสติที่หมายถึงความระลึกรู้ไม่เผลอ สติปัฏฐานสี่ที่เป็นเหมือนสนามฝึกสี่ด้าน คือกาย เวทนา จิต ธรรม และสัมปชัญญะ คือความรู้ตัวทั่วพร้อม ที่จะนำไปสู่การใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายคือการเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง คลายความยึดติด และก็นำไปสู่ความสงบสุขในชีวิตประจำวัน โดยเราก็เน้นการใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ หวังว่าผู้ฟังทุกท่านจะได้ประโยชน์กลับไปนะครับ
ใช่ค่ะ อยากจะย้ำอีกครั้งว่าสติเนี่ยไม่ใช่เรื่องลึกลับ หรือจำกัดเฉพาะผู้ปฏิบัติธรรมในวัดเท่านั้นนะคะ แต่มันคือทักษะหรือเครื่องมือที่เราทุกคนสามารถฝึกฝน แล้วก็นำมาใช้ได้จริง ๆ เพื่อรับมือกับความวุ่นวาย ความเครียด หรือความสับสนในโลกยุคปัจจุบันนี้ ช่วยให้เราอยู่กับตัวเอง แล้วก็อยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขแล้วก็สงบมากขึ้น แม้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เข้ามาค่ะ
เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะชวนคิดต่อกันเล่น ๆ นะครับว่า ถ้าแค่การฝึกรู้ตัวสั้น ๆ เพียง สิบ วินาที แต่ทำบ่อย ๆ เนี่ย มันสามารถเริ่มเปลี่ยนแปลงการทำงานของสมองเราได้จริง ๆ ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าเราค่อยๆ เพิ่มขณะแห่งความรู้ตัวแบบนี้ ให้มันแทรกซึมเข้าไปในกิจวัตรประจำวันของเรามากขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรกับชีวิตเราได้บ้าง ลองนึกถึงสถานการณ์เล็ก ๆ สักอย่างในวันนี้ ที่การลองเพิ่มความรู้สึกตัวเข้าไป อาจจะทำให้ผลลัพธ์มันต่างออกไปอย่างไม่น่าเชื่อก็ได้นะครับ